ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ ทั่วโลกกำลังจับตามองอีกครั้งต่อดุลยภาพด้านการทหารและความมั่นคง เนื่องจากมีข่าวด่วนล่าสุดว่ารัสเซียได้อนุมัติการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ Su ห้าสิบเจ็ด Felon รุ่นใหม่ล่าสุดการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงนโยบายด้านความมั่นคงของรัสเซีย แต่ยังชี้ให้เห็นถึงการแข่งขันที่เข้มข้นยิ่งขึ้นระหว่างมหาอำนาจโลก Su ห้าสิบเจ็ด Felon คืออะไร Su ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า Fifth Generation Fighter ที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียมาพร้อมเทคโนโลยีล่องหน Stealth Technology ความเร็วเหนือเสียง Supersonic Speed เรดาร์ที่ก้าวล้ำและความสามารถในการโจมตีในระยะไกล เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกา ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของ Su ห้าสิบเจ็ด คือความสามารถแบบ Multi-Role Multi-Role ซึ่งหมายความว่านอกจากการครองอากาศแล้ว ยังสามารถใช้โจมตีภาคพื้นดินเป้าหมายทางทะเลและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมการอนุมัติครั้งนี้จึงสำคัญ การที่รัสเซียอนุมัติการส่งมอบ Su ห้าสิบเจ็ด หมายความว่ารัสเซียกำลังเสริมสร้างพันธมิตรของตน และยังส่งสัญญาณชัดเจนไปยังนานาประเทศว่า เทคโนโลยีด้านการทหารของรัสเซียไม่ได้ด้อยกว่าตะวันตก การประกาศนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดในหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครน ความไม่สงบในตะวันออกกลางรวมถึงการแข่งขันด้านอาวุธในเอเชีย การส่งมอบ Su ห้าสิบเจ็ด จึงถูกมองว่าเป็นหมากยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังของรัสเซีย ประเทศที่จะได้รับ Su ห้าสิบเจ็ด แม้ว่ารัสเซียยังไม่เปิดเผยว่า Su ห้าสิบเจ็ด จะถูกส่งมอบให้ประเทศใดแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นชาติพันธมิตรใกล้ชิด เช่น จีน แม้จะมี เจ ยี่สิบ อยู่แล้ว แต่หากร่วมมือกับรัสเซียก็จะยิ่งเพิ่มพลังทางอากาศมากขึ้น อินเดียมีความร่วมมือด้านอาวุธกับรัสเซียมายาวนาน โดยเฉพาะสุ สามสิบ เอ็ม เค ไอ ที่เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศอินเดีย อิหร่าน ด้วยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นในช่วงหลัง ทำให้อิหร่านมีโอกาสสูงที่จะได้รับ Su ห้าสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ ปฏิกิริยาจากนานาชาติ สหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลโดยระบุว่าการส่งมอบ Su ห้าสิบเจ็ด อาจทำให้ดุลอำนาจทางทหารเปลี่ยนไป สหภาพยุโรป อี ยู ย้ำว่าการแพร่กระจายของอาวุธที่ทันสมัยอาจเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาค จีนและอิหร่านกลับออกมาสนับสนุนโดยบอกว่านี่คือ ยุคใหม่แห่งพลังทางทหาร ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารหลายคนระบุว่า Su ห้าสิบเจ็ด จะเป็น เกมเชนเจอร์ ในสนามรบจริงเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้กว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบหลบเลี่ยงเรดาร์ที่ซับซ้อน และสามารถโจมตีเป้าหมายหลายแห่งพร้อมกันได้ หากประเทศใดที่ได้รับ Su ห้าสิบเจ็ด และมีศักยภาพทางอากาศอยู่แล้วประเทศนั้นอาจก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจทางอากาศในภูมิภาคทันที ผลกระทบในอนาคต หนึ่ง ดุลอำนาจในภูมิภาค ประเทศที่ได้รับ Su ห้าสิบเจ็ด จะได้เปรียบคู่แข่งอย่างชัดเจน สอง การแข่งขันด้านอาวุธ ประเทศอื่นอาจต้องเร่งจัดหาอาวุธใหม่จากสหรัฐอเมริกา หรือยุโรปเพื่อตอบโต้ สาม เศรษฐกิจของรัสเซีย การส่งออกอาวุธจะช่วยหนุนเศรษฐกิจรัสเซีย โดยเฉพาะภายใต้แรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตร บทสรุป การที่รัสเซียอนุมัติการส่งมอบ Su ห้าสิบเจ็ด Felon คือก้าวสำคัญในเวทีโลกมันไม่เพียงสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซีย แต่ยังเป็นการยืนยันว่ารัสเซียยังคงมีบทบาทสำคัญในเกมการเมืองระดับโลก คำถามใหญ่ในตอนนี้คือประเทศใดจะได้ครอบครอง Su ห้าสิบเจ็ด และโลกกำลังก้าวเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่หรือไม่ คำตอบเหล่านี้คงต้องรอดูกันต่อไป แต่ที่แน่ๆการตัดสินใจครั้งนี้ของรัสเซียได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้วงการการทหารทั่วโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม